เราจะออกเดินทางในอีก สาม สอง หนึ่ง ไป ลาก่อนดาวดวงนี้ คุณอา
บายบาย
Trailmakers สองสายการสร้าง The Series ตอนที่ สิบสอง เอาล่ะคุณอาร์ต
ครับผม
วันนี้สองสายล่องแพอย่างพวกเราแล้วเนี่ยจะไปทำอะไรกันดีเนี่ยฮะ
เราก็จะไปหาเกาะไง เราเปิดก่อนเลยเกาะอยู่ตรงไหนหาพิกัดแล้วก็พุ่งไปกัน
อ๋อแล้วเราก็จะแบบตามหาสมบัติหานู่นหานั่นหานี่ใช่ไหมเอ้ยฉลามมันนะคุณอาร์ตฉลามมันนะตอนนี้เราอยู่กันในเกมไหนเนี่ยคุณอาร์ตเราอยู่ในเกมอะไร
Trailmaker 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 เออ
อ่า สองสหายการสร้าง The Series ของเรานะและเรียกได้ว่านะผมคิดว่า part นี้เนี่ยการผจญภัยของเราจะแล้วคุณจะมาชนผมทำไมเอาล่ะเข้าเรื่องของเราดีกว่านะฮะในวันนี้ครับคุณหยุดพายแป๊บหนึ่งที่เสียงแบบเสียงน้ำมันดูดูเอาล่ะคุณอาร์ตในวันนี้เว้ยในวันนี้ภารกิจของเราเว้ยคือเราเนี่ยจะต้องออกเดินทางออกจากดาวดวงนี้เว้ยคุณอาร์ตการผจญภัยของเราเนี่ยกำลังจะจบลงแล้วคุณอาร์ตแต่ก่อนอื่นนะเนี่ยผมเนี่ยมีบางอย่างที่ค้างคาใจเออโทษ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 มีบางอย่างที่ค้างคาใจคุณอาร์ตเพราะว่าเราเนี่ยยังเก็บนะฮะก้อนทองคำเนี่ยไม่ครบผมบอกเลยว่าอย่างน้อยเนี่ยขอสักแบบห้าสิบก้อนก็ยังดีเอาเป็นว่านะเดี๋ยวเรานะเนี่ยไปตามหาทองคำสักแบบว่า สิบยี่สิบ ก้อนแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยออกเดินทางออกนอกดาวดวงนี้กันไหนๆเราก็มาแล้วกอบโกยเงินไปสักหน่อยดีกว่าคุณอาร์ต
จัดไปดิ
เออเดี๋ยวขึ้นไปนี่เออจะว่าไปนี่ได้ข่าวว่าคุณนั้นเนี่ยแอบไปซุ่มสร้างแบบว่าอุปกรณ์ยานพาหนะบางอย่างมาได้ข่าวไหนคุณอาร์ตโชว์ให้ผมดูหน่อยซิว่ายานพาหนะที่คุณเนี่ยไปซุ่มสร้างมาเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
แปลงร่าง
อ่า ได้เลยเอ้ยแปลงร่าง
นี่
นี่
ของผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยได้ทำการอัปเกรดเป็น
โอเวอร์ของเขา
วี สอง เป็นที่เรียบร้อยก่อนหน้านี้ วี หนึ่ง เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไปหมดแล้วคุณอาร์ต
เหรอเขาเห็นไปหมดแล้วใช่ไหม
เออ เออส่วนตอนนี้เนี่ยผมอัปเกรดเป็น วี สอง เรียกได้ว่านะฮะดีเออจมน้ำไปแล้ว <laughs> จะบอกว่าดีกว่าเดิมก็ไม่เชิงแต่มันมันก็ด้วยด้วยพลัง hovercraft นะมันก็แบบจมน้ำได้อยู่ดีอะเอาล่ะไหนดูซินั่นคือแบบว่าอุปกรณ์ของคุณอาร์ตอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับผม
เฮ้ยเท่เอาเรื่องนี่อย่างกับมอไซค์แบบล้ำสมัยมาจากอนาคตระหว่างนี้เดี๋ยวผมเนี่ยทำการเก็บไก่แถวนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยจะว่าไปคุณอาร์ต
เฮ้ย
วีสอง
ครับ
ผมนะเนี่ยมีความสามารถพิเศษก็คือ
คือ
นี่คุณดูคุณดู
เอ้ย เอ้ย มีการยิงเลซูเยเซอร์ว่ะ
จิ้วอะโธ่ธรรมดาที่ไหนเอาไว้ไล่ยิงคุณนั่นแหละ
นี่ไง นี่ไงแล้ว
ไปไหนคุณอาร์ตคว่ำแล้วน่ะ
เฮ้ยยิงไปแล้ว
อะไรวะน่ะอุ้ยเอาเรื่องวิ่งบนน้ำได้ด้วยโอ้โคตรแรง
เออ แล้วก็จมไปแล้ว
ตามเอาเอาเอาจมไปแล้วเหรอเอาละคุณอาร์ตผมว่านะเดี๋ยวเรานะเนี่ยมาเก็บไก่บนเกาะนี้ดีกว่าผมเนี่ยไล่ยิงไก่ก่อน ปิ้ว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 
เฮ้ย นักยิงว่ะนักยิงไก่
ทำไมมันยิงไม่ค่อยโดนเลยวะเนี่ยมีประโยชน์อ่ะ เอาละคุณอาร์ตผมว่าเดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปทำภารกิจดีกว่าเดี๋ยวตามหานะเจ้าก้อนทองคำซึ่งบอกเลยว่าใน map เนี่ยไม่มีบอกนะว่าอยู่ตรงไหนบ้างจะว่าไปนะผมว่านะเดี๋ยวผมเนี่ยเอารถเนี่ยไล่ชนไก่บนเกาะนี้ก่อนมันมีไก่หลายตัวมากเลยเว้ยคุณอาร์ต
เออจัดไปดิ
มีเป็นสิบตัว
สิบตัวเลยเหรอ
เออผมเห็นมันวิ่งแบบตามกันเป็นแถวๆเลย เนี่ยคุณอาร์ตคุณอาร์ตมานี่เร็ว โอ้โห
เออผมไปช่วยแล้วผมไปช่วยแล้ว
โอ้โหชนไม่โดนชนไม่โดนนี่คุณต้องมาตรงนี้มันวิ่งแบบเป็นขบวนเลยเว้ยเอาละผมมาไล่กันโอ้หนึ่งตัวเอาจะจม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 
โอ้
อือคุณอาร์ตถ้าคุณมานะถ้าเราได้แบบชุดนี้นะ
มาละ
ผมบอกเลยว่าอิ่มอิ่มไปแล้วเจ้าไก่โดนแน่ปึ๊ก
โอ้เยอะเยอะ
ไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะคุณอาร์ตตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มานี่มานี่มานี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่นี่เดี๋ยวผมจะไล่ไปทางคุณคุณดักอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวผมเนี่ยไล่ไป
มันจู๊ผมจู๊ผม เออ
อึ๊บไม่ต้องละไม่ต้องละโอ้ยเก็บไก่เก็บไก่แบบรัวๆนี่ไง
เออ
บอกเลยว่าได้มาแบบอิ่มๆเว้ยเอาละคุณอาร์ตผมว่านะเดี๋ยวเรานะเนี่ยลองบินไปด้านบนกันบ้างดีกว่าเพราะว่าผมนะเนี่ยเหมือนว่าจะจำได้ว่ามันมีทองคำอยู่เว้ยพร้อมไหม
พร้อม
ผมเนี่ยได้ไปแอบขโมยเจ็ตมาลำหนึ่งคุณอาร์ตนี่เฮ้ย
ขโมยเจ็ตเลยอ่ะ
ไอเครื่องบินอันนั้นมันกระจอกคุณต้องดูนี่ เราเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนเป็นระบบ
เฮ้ย
Dragon Jet แล้วคุณอาร์ตมันจะแบบพุ่งทะยานแบบแรงเสียดฟ้าแรงสูงปกเลยคุณตามผมไม่ทันอย่างแน่นอนคุณอาร์ตกับไอเครื่องยนต์แบบกระจอกงอกง่อยอันนั้นน่ะ
ขโมย เฮ้ยคุณโหดเกินไปแล้วคุณไปขโมูยที่ไหนมาสารพูดมา
ฟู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 ฟ เออเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะแบ่งให้คุณใช้รอผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันด้านบนคุณอาร์ตเอาละถึงแล้วเรียบร้อยได้มาร้อยหนึ่งนี่คุณอาร์ตเดี๋ยวคุณมาเอาเอ่อมาเอาเครื่องบินเจ็ตจากผมไปและเดี๋ยวคุณได้เอาไปใช้จะว่าไปนะข้อเสีย
ได้เลย
hover jet นะฮะนอกจากแบบเนินสูงๆแล้วเนี่ยคือ ผมว่ามันไม่สามารถล่อนหรือว่าเหาะไปไหนได้เลยเว้ยคุณอาร์ตมันต้องแบบอยู่ติดพื้นเท่านั้นน่ะ เออนี่คือข้อเสียของมันแล้วคุณอยู่ไหนเนี่ยคุณขึ้นมาหรือยังเนี่ยเอ้ยผมเห็นคุณแล้วคุณว่าพวกเราเนี่ยสามารถแบบทำกายกรรมผาดโผนได้ไหม
ยังไงอะวันนี้
เนี่ยแบบพวกเราบินกันกลางอากาศแล้วก็โดดแบบสลับเครื่องกันอะ
ก็ไม่
เออนี่คุณมาลองนี่มาลองมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยบินขึ้นมาสูงๆแล้วกระโดดอะผมว่าเราอาจจะแบบสามารถแบบ
โหดเกิน
เข้าเครื่องยนต์ได้อย่างรวดเร็วก็ได้นะเว้ยคุณอาร์ต
เฮ้ยมันต้องลองนี่เราแบบสูตรแบบ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณมาเอาเจ็ตของผมไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาลองแบบกายกรรมผาดโผนสักหน่อยเอาละพร้อมไหมคุณอาร์ต
กด spacebar ใช่ไหม
เออ spacebar แล้วกดถอยหลังมันจะหงายหน้าขึ้นแล้วก็ลอยขึ้นไปเลย
โอเค ลอยมาแล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยคุณอาร์ตมา ฟิวนี่ตีลังกาโชว์เป็นหนึ่งตลบ คือการที่เราได้เครื่องบินเจ็ตมาเนี่ยมันทำให้เรานั้นสามารถแบบขับขี่ได้ง่ายยิ่งขึ้นเว้ยคุณอาร์ตไหนวะคุณอยู่ไหนวะเนี่ย
เออ ผมอยู่ใกล้ๆคุณเนี่ย
นี่ดูควง เจอควงสว่านเข้าไปเป็นไง
อาฮ่า
โอ้สุดยอดอ่ะคุณอยู่ไหนวะผมยังหาคุณไม่เจออ๋อคุณอยู่ด้านบนโอเค
นี่
เอาเลยคุณอาร์ตผมจะขับไปใกล้ๆคุณนะสาม สอง หนึ่งกระโดดเลย
เอา
เฮ้ยคุณอาร์ตเดี๋ยวผมบินไปรับเดี๋ยวผมบินไปรับ
คุณหลอกผมมา วันนี้เร็ว
รอเลยผมบินไปรับแล้วผมบินไปรับอยู่ผมบินไปรับอยู่
วีเร็ว วีเร็ว วีเร็วผมมาแล้วผมร่วงแล้ว
ผมบินไปรับอยู่คุณอาร์ตผมกำลังบินไป คุณอาร์ต คุณอาร์ตผม จะถึงแล้วคุณอาร์ตผมจะถึงมือแล้ว
ถึงพื้นถึงพื้นเออ
ผมจะถึงเหมือนกัน
ลงน้
เออ
ำไป
เอาเวลาที่เสียไปเนี่ยไปหาทองคำดีกว่าคุณอาร์ต
เนี่ยผมเจอบนเนินเขาเนี่ยอันหนึ่ง
เออตามหาเลยอุ้ย จะว่าไปเดี๋ยวคุณอาร์ตผมเนี่ยอยากได้แบบอยากได้แมลงว่ะคุณอาร์ตไอ้แมลงที่มันบินไปบินมา
ไม่ ว่าไงครับ เออมันอยู่ไหนบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่า
มันให้ตังค์เยอะมากเลยว่าผมว่าเดี๋ยวเราไปตามหาแมลงกันดีกว่าคุณอาร์ตเอาล่ะคุณอาร์ตตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ยฮะโอ้โหอยู่เกาะนู้นเลยเหรอโรสวูดเลยเหรอโอเคผมกำลังไปหาคุณผมเนี่ยเห็นแวบๆเห็นมีแบบแสงจากไอพ่นเนี่ยมันลอยขึ้นมาเตะตาผมเมื่อกี้
เออ ผมอยู่นี่ เตะหูเตะตาขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเอาล่ะผมมาแล้วเจอทองคำอุ้ยแถวนี้มีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเหมือนว่าแถวนี้เราแทบไม่ได้เก็บเลยนี่หว่า
ใช่เรามัวแต่เก็บไอ้ลูกๆเราไม่ได้เก็บเหรียญนี่ทองคำเลย
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยผมเจอแมลงคุณอาร์ตตามมา
แมลงอยู่ไหนวะน้า
นี่ตามผมมาเลยผมแบบ ชายตาเหี่ยวคุณอาร์ตนี่บินอยู่นี่บินอยู่นี่บินอยู่นี่
เฮ้ย ผมเห็นละผมเห็นละ
เออนี่นี่นี่เออเจอแล้วเจอแล้วนี่โอ้โหดงระเบิดชัดๆเอาละจอดจอด เอาละคุณอาร์ต ผมจะเริ่มไล่มาแล้วนะโหมัน
เออ
มันพาเราเข้าดงระเบิดเลยว่ะคุณอาร์ตแต่บอกเลยว่าด้วยการที่เราเนี่ยมี
นั่นไง
hovercraft อยู่ ไม่โดนหรอกเชื่อผม
มันรอดไหมมันรอดไหม
ไม่รู้ยังไม่โดนยังไม่โดน
หรือไม่โดน
เออเดี๋ยวคุณดูอืด อืดเอ้ยไม่โดน
เอาว่ะ
อุ้ย โอ้ครับอุ้ยเสียงอะไรวะ อุ๊บมันระเบิดตามหลังแต่บอกเลยว่าไม่ทันผมหรอก เอาละ ยังอีกเหรอ
<laughs>
อุ้ยคุณอาร์ตมันพาเราแบบไปไกลมากเลยอ่ะ อึ๊บโอ๊ะชนต้นไม้ อึ๊บ ยังมันพาผมไปไหนวะเนี่ยพาผมเข้าป่ามันกำลังหลอกผมไปฆ่าหรือเปล่าวะเนี่ย วู้ เอาแล้วเจออุ้ยโอ้โหตรงนี้มีสองตัวคุณอาร์ต
มีสองตัวเลยเหรอ
เออมาเก็บตังค์เร็วผมได้มาแล้วสองก้อนเอาละคุณอาร์ตตัวต่อไปคุณมาถึงยังเนี่ยผมเริ่มไล่ไปแล้วนะ
ตุ้ง นี่
อืดอืดไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
มันขึ้นมาข้างบนแล้วเว้ย
มาแล้ว รอเลยคุณอาร์ตตามตัวนี้เลยตัวนี้เนี่ยผมแบบยกให้คุณเลยจะว่าไปเนี่ยผมกำลังสงสัยว่าผมสามารถยิงมันได้ไหม
เฮ้ยล่วงแล้ว
อะไรมันตายแล้วเหรอ
มันล่วงมาแล้วเออ
เก็บไปเลยผมว่า
เออ
ไปตามหาอันใหม่ดีกว่า ไปแล้วฟู
ไป
นี่ คือผมเนี่ยสลับ hover jet กับแบบว่าเครื่องบินเจ็ตของเราเนี่ยอย่างรวดเร็วด้วยการที่ผมนั้นฝึกมาดีคุณอาร์ต
นี่เขาฝึกมาดีเกิน
เฮ้ยผมเจอแล้วคุณอาร์ต
เจอเหรอ
เอออย่างรวดเร็วเลย ตามผมมาตามผมมาบอกคนบอกคนบอกคน
จัดไป บอกโคโรโฮน
ถึงแล้ว เอาละแปลงร่างมา ตามไปตามผมมาคุณอาร์ตผมบอกเลยว่าโคลนนั้นเนี่ยทำอะไรพวกเราไม่ได้แล้วเว้ยเพราะว่าเราเนี่ยมี
ได้เลย
hovercraft ของเราอยู่เราลอยเหนือโคลนเมื่อเราลอยเหนือโคลนเนี่ยเราก็จะไม่ลื่นไม่ไถลต่อไป
ฮะ easy
จะเป็นเรื่องที่ดีเหลือเกินเอาละปื๊ดไหลลื่นไอ้ไหลลื่นไอ้ไอ้เฮ้ยจะจมจะจมซะที่ไหนหลอกเล่นตามผมมา
มาแล้ว
เอาละมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
จุดนี้ยังไงจุดนี้ยังไง
เอาละผมมาแล้ววู้อะอะไรวะเนี่ยมีคนมาตายข้างๆอ่ะชิ้นส่วนผมพังไปแล้วมาเฮ้ยทำไมมันไกลจังวะเนี่ยฮะไอ้แมลงพวกนี้
เอื้อ เออมันหลอก
มันลีละจะจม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 อึ๊บไม่จม
มันหลอกเราไปฆ่าปะวะ
ผมว่าผมว่ามันจะปล่อยทองแล้วคุณอาร์ตมันจะปล่อยทองแล้ว
จัดไป
ยังอีกเหรอ เอาละคุณอาร์ต ผมเนี่ยจะไล่ยิงมัน เอาละถึงแล้วเอาละมันปล่อยแล้วคุณอาร์ตปล่อยทองคำแล้ว
โอเค
วู้ อุ้ยกว่าจะได้ไหนคุณอาร์ตคุณเจอตรงไหนผมเจอในป่าตรงนี้เนี่ยผมว่าจุดเดียวกันแน่เลย
ใช่ตรงป่าตรงนั้นเลย
อ๋อจุดเดียวกันแน่เลยเอาละมาแล้ว ถึงแล้วเอาละเตรียมตัว ตามล่าพวกมัน มาแล้วโฮเวอร์คราฟผมมาแล้ว
ได้เลย
เดี๋ยวผมจะลองแบบยิงมันก่อนนะก่อนที่มันจะรู้ตัวยิงมันยิงมันยิงมันลุกยิงมัน ยิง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  ยิงจิ้วจิ้วจิ้วไม่โดนว่ะคุณอาร์ต
ไม่โดนเลยเหรอ
เออเนี่ยผมพยายามยิงอะมันมันไม่โดนเว้ย
มันไม่โดนหรือมันทะลุตัวหนีหรือมันยังไงวะ
ไม่รู้ว่ามันอาจจะแบบลอยอยู่สูงอาจจะไข่ตายข้างหลังผมวะเนี่ยตามมาแล้วคุณอาร์ต
<laughs>
มาแล้วจมน้ำอีกแล้วโอ้ย ตามไปเร็วคุณอาร์ตตามไปเร็วเดี๋ยวมันแบบหนีกลับเอาละมาแล้วนี่เรือผมมาแล้วโอ้โหไปนู่นอีกเหรอไม่ต้องห่วงคุณอาร์ตคุณดูเรือผมนี่มีเจ็ตสกีอยู่ด้านล่างนะทำให้เราเนี่ยสามารถไถลในช่วงแบบว่าบนบกได้ค่อนข้างดี
ได้เลย ได้เลยคุณนี้
เฮ้ยจะว่าไปลืมเก็บทองคำบนเกาะนะคุณฝากคุณเก็บด้วยดิคุณอาร์ตทองคำตามพื้นเนี่ยได้ก้อนละร้อยแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันตกสองร้อยห้าสิบสี่ก้อนก็คือ หนึ่งพัน ผมว่าไล่เจ้าแมลงเนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มที่สุดแล้วเว้ยคุณอาร์ต
จริงเราต้องไปตามล่ามันกันดีกว่า
มาแล้วมาแล้วถึงแล้วแปลงร่าง มันจะไปไหนอีกวะเนี่ยโอ้โหวนไปวนมาอยู่แถวเนี่ยให้ตายซิ
อ้อมก่อบอกเลย
เออโอ้โหโคตรไกลอยู่นะนี่นี่ผมอ้อมมาเก็บทองคำแถวนี้ว่ะโหยไอเนินนี้ก็ขึ้นอย่างยากเลย มาแล้วอืมโอ้ยไปไหนอีกวะเนี่ย ลำบากชีวิตชิบเป๋งไป จบแล้ว
มันยังไปต่ออีกล่ะ
โอ้โหไปถึงนู่นแล้วคุณอาร์ตผมว่าต้องขี่เรือไล่แล้วเว้ยคุณอาร์ตแพของเราเนี่ย จะว่าไปเนี่ยผมทำมากะว่าแบบทำมาเล่นๆได้ใช้ประโยชน์เยอะเนี่ยผมว่าดีกว่าแบบไอ้รถสะเทินน้ำสะเทินบกอีกเพราะว่าตอนนี้เราไม่ต้องแบกแบกอุกกาบาตแล้วผมว่าได้แล้วผมว่าได้แล้วยังอีกเหรอ
ชัวร์ ยังอีกเหรอ
พาไปไหนวะเนี่ยโหคุณอาร์ตเราจะถึงแบบโซนภูเขาไฟแล้วนะทำเป็นเล่นไปเอาละมาถึงแล้วได้แล้ววู้
สักที
เฮ้ย เหนื่อยเหลือเกิน อ่ะผมได้มาสองอันแล้วคุณอาร์ตรีบมาก่อนที่แบบทองคำมันจะหายไป ไปดูโซนภูเขาด้านบนดีกว่าคุณอาร์ตโซนภูเขาไฟด้านบนเนี่ยผมว่ามันต้องมีแบบอุ๊ย ต้นไม้มาขวางอะไรวะเนี่ยเฮ้ยคุณอาร์ตผมเจอแล้ว
เจอเหรอ
โอ้โห คือมันแบบอยู่บนเกาะเลยเว้ยอยู่แบบขอบขอบริมริมเป็นแมลงแบบบินด็อกแดกด็อกแดกเลยแมลงบินบินด็อกแดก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 อ่ะ มาแล้วคุณอาร์ตตรงนี้เลยตรงนี้เลยคุณแค่เพียงขึ้นมาและเราก็จะเจอเจ้าแมลงบินแต่ ดูจากแบบรูปร่างหน้าตามาแล้วเนี่ยเหมือนว่ามันเนี่ยพยายามเล็งไปที่ไอ้เกาะที่เราเพิ่งมาเว้ยมานี่สิเอาเงินมาให้พี่ซะโดยดี โอ้โห ชัดเลยคุณอาร์ต
ว่าไง
มันบินลงไปข้างล่างเว้ย
มันหลอกล่อมันหลอกล่อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะคุณอาร์ต มันบินไปอยู่บนต้นไม้ยักษ์คุณอาร์ตมันเอาเรื่องมากเจ้าตัวนี้มันบินไปหลบอยู่บนต้นไม้ยักษ์
เฮ้ย เออ
แล้วมันคิดว่าข้าจะเอาไม่ได้หรือยังไง แปลงร่าง
เจอซะหน่อย
โฉบ เฉียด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 บอกแล้วว่าเดี๋ยววนกลับมาเจอกันเอาละเอาละคุณอาร์ตผมมาขับไล่มาแล้ว เอาละมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปไหนต่ออ่ะ
น่าจะเป็นต้นไม้อีกเกาะหนึ่งว่ะดูทรงแล้วชัดเลย โอ้โห
แล้วมันอยู่บนต้นไม้เก่งดีว่ะ
เออไอตัวนี้แบบสายบนต้นไม้เว้ย เอาละผมมาแล้ว ไล่มันไปแล้วคุณอาร์ต
เฮ้ยโฮเวอร์ว่ะเฮ้ย
มันย้ายไปต้นถัดไปแล้วเออมันย้ายต้นแล้วเออผมบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยกิมบอลก็ค่อนข้างบังคับง่ายดีนะเฮ้ยคุณอาร์ตมันลงไปแล้ว
ไม้ต้นเว้ย ลงไปไหนอ่ะ
มันไปอีกต้นนึงผมว่าเนี่ยเดี๋ยวมันต้องแบบเก็บทุกต้นที่แบบอยู่สูงอ่ะเดี๋ยวต่อไปคุณไปรอต้นข้างหน้าเลยเชื่อผม
ไปต้นหนึ่งเหรอ ต้นข้างหน้าเลยอ่ะ
เออต้นสูงๆข้างหน้าเดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวมันบินไปแน่นอน นั่นไงไปแล้วไปแล้ว
โดนเจอกิมบอลมาไล่ไปแล้ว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 
ดีมากคุณอาร์ต เออ ผมรออยู่ผมรออยู่ผมรออยู่อุ้ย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 
ลงดินแล้วเว้ย
โอ้ยโอ้ยเออ เฮ้ยมันลงมาที่พื้นแล้วคุณอาร์ต มาถึงเวลาของพวกอุ้ยอ้าวตายเฉยเลย
ใช่อยู่นี่
โอ้ไกลจังวะนะ
เฮ้ยลงมาแล้ว
เฮ้ยคุณอาร์ตทำไมมันลอยขึ้นฟ้าไปวะน่ะ
ได้แล้วไง
อ๋อได้เลยใช่ไหม เอาละผมมาแล้ว วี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 เลยเลยเลี้ยว
นอนนอน
อุ้ยบังคับยากเอาเรื่องเลยเนี่ยนี่นี่ขนาดแบบลอยอยู่นะมาแล้วคุณอาร์ตผมบอกเลยว่าเราเนี่ยจะต้องเอาเจ้านี่ให้ได้ผมขับชนมันเลยดีไหม
เฮ้ย
อืด
ชนเลยอ่ะ
อืดอืดอุ้ย
โหดเกิน
เฉียดเอาละผมมาแล้วคุณอาร์ตนี่ มันย้อนไปทางคุณคุณอาร์ตมันย้อนไปทางคุณ
แล้วผมก็ตายผมมามาแบ่งเบาแล้วผมก็ตาย
เอาคุณหายคุณคุณตายได้ไงวะเนี่ยเอาละเอาละเอาละผมกำลังไล่ตามมันไปเอ้ยอย่าบอกนะโอ้ยยัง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  เฮ้ยโอ้โหคุณอาร์ต
ว่าไง
มันกำลังหลอกล่อให้ผมนั้นบินข้ามไปว่ะเอาละข้ามไป ไปแล้วนี่ไงมาจริง
เออมันมาจริงว่ะมาฝั่งนี้จริง
เออ บ้าเอ้ย
ผมมาละถ้ามันอยู่ฝั่งนี้ก็ง่ายหน่อยมาเลย
เอาล่ะถ้าสมมุติว่ารถเนี่ยมันเหาะข้ามมายากเนี่ยก็ใช้เครื่องบินแล้วกันโอ้เด้ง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  ฮึบมาแล้วผมมาถึงมันแล้วคุณอาร์ตเออดีมากคุณอาร์ตไล่ต่อเลย
มาละ ไปนู่นแล้วเว้ย
แปลงร่างไม่ต้องห่วงผมตามอยู่ผมตามอยู่ไปไหนแล้ววะผมบอกเลยว่าเตรียมตัวเหาะตามเลยคุณอาร์ต
ได้เลย
มาแล้วนี่มันมานี่แน่นอนแปลงร่าง นี่ไหนวะไปไหนวะนี่ไงบินมาแล้วบินมาแล้ว เฮ้ยคุณอาร์ต
ว่าไง
มันหลอกว่ามันไปเกาะอื่น ไอ้นี่มันร้าย
ไปเกาะอื่นเลยเหรอ
เออมันไปเกาะที่มีจุดเกิดอยู่คุณลองเช็คซิว่ามันโดรนหมายเลขอะไร มันจะไปยากอะไรวะเราก็ teleport มาซิไปคุณอาร์ตไล่มัน
อันนี้ไงเล่า
ยังอีกเหรอ
วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว
ข้ามอีกแล้ว มันจะพาไปไหนอีกแล้ววะเนี่ยไปแล้วอู้อุ้ยโอ้โหแปลงร่างเครื่องบินกาอากาศว่ะคุณอาร์ตอย่างเท่เมื่อกี้
นี่ไงหนีไปแล้วเฉียวไปให้มันหนีแล้ว
เฮ้ยเอาเรื่องโอ้โหคุณอาร์ตนี่แบบว่านักบินผาดโผนปะเนี่ยมาแล้วจอดแบบนิ่งกิฟให้ดูเลย นี่ไงนิ่งกิฟอ่ามันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วคุณอาร์ต
โชว์ไปสักหนึ่งสเต็ป สุดยอดเล
บอกเลยว่า
ย
ไม่ใช่เรื่องยากขอแค่มีความพยายามเว้ย <laughs> เก็บไม่ได้ลอยสูงเกิน <laughs> สุดท้ายก็ต้องใช้รถเอาละหนึ่งก้อนสองก้อนมาคุณอาร์ตเฮ้ยตอนนี้เรามีตังค์แบบเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมได้มารวมเป็น
เรียบร้อย
เจ็ดพันสามร้อย แล้วคุณมีตังค์เท่าไหร่ตอนนี้
เจ็ดพันห้า
เฮ้ยถือว่าเยอะแล้วนะตอนนี้นะผมว่านะเราน่าจะสามารถตั้งตัวได้แล้วไปคุณอาร์ต
ใช่เลย
ไปที่ Launch Pad และเรานั้นจะสร้างยานอวกาศเพื่อออกจากดาวดวงนี้กันเอ้ยคุณหายไปไหนเนี่ย
ผมมาร้านแผ่นรอคุณเลย
โอ้ไป ไปอย่างไวเลยเอาละในที่สุดเราก็มาถึงสินะที่ Launch Pad ตรงนี้
ใช่ครับผม
และเราจะสร้างยังไงอ่ะคือเขามีแบบแปลนให้ใช่ไหม
เออใช่
เออถ้าผมจำไม่ผิดมันมีให้นะเราอาจจะต้องขึ้นไปยืนบน Launch Pad ก่อนหรือเปล่าคุณอาร์ต ปั๊บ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 
นั่นน่ะเด
มา ลองสร้างกัน อืม
เฮ้ย
นี่ไง Spaceship Activate Auto Build มาแล้ว
เอาว่า บินไปแล้ว
ฮะคุณคุณบินไปแล้วเหรอ
เออ
คุณบินไปไหนผมเพิ่งสร้างเองเนี่ย
โอ้ my god คุณกดปุ๊บผมผมบินเลย โอ้ my god
โป๊ะแปะ โป๊ะแปะนี่ผมสร้างทีละชิ้นเลย เอาล่ะอุ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยมันมีชิ้นส่วนอ๋อมันใช้แบบ gimbal jet ไว้ด้านตรงกลางด้วยนะแล้วด้านล่างเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นอะไรวะเนี่ย ด้านล่างตรงนี้เป็น Low jet ผสมกับ Dragon jet ที่อยู่ด้านข้าง นี่ผมเนี่ยกำลังชำแหละอยู่นะคุณอาร์ตเราจะออกเดินทางในอีกสาม สอง หนึ่งไป ลาก่อนดาวดวงนี้คุณอา
bye bye
จะว่าไปดิเราขึ้นอวกาศแล้วเราไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วไอ้
ฮะ
ข้างบนล่ะ
อะไร จะชนเหรอเฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะไม่ชนนะ
ไอ้จุดข้าง
เฮ้ยทำไปเล่นทำไปเล่นเออไปแล้วเอ้ยเฉียดอุ้ย
เฮ้ยโอ้โหเฉียดอย่างโคตรอย่างเฉียด
อุ้ยเฉียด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 คุณอาร์ตเรากำลังจะพุ่งสู่อวกาศ พุ่งสู่ชั้นบรรยากาศของโลกเอ้ยไม่ใช่โลกนี่หว่านี่ดาวอะไรก็ไม่รู้จริงๆเนี่ยมันควรจะมีบอกนะว่าเอ่อตอนนี้เราลอยมาสูงแค่ไหนคือตอนนี้เนี่ยมองย้อนกลับลงไปเนี่ยคือไม่เห็นอะไรแล้วนะ
ก็ใช่นะดิ
เออ โอ้โห แล้วทำไมยานของเราเอ้ย
อ้าว
อ้าว คุณอาร์ต เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไม
เรา
ทำไมเรามาอยู่กันตรงนี้ล่ะคุณอาร์ต
เราไม่ได้กลับไปแล้วเหรอคุณนี่
ไม่มีใครมารับเราอย่างนั้นเหรอ
ทำไมเราไม่ได้บินไปข้างบนอวกาศวะ
เฮ้ย คุณอาร์ต คุณอาร์ตคุณอาร์ต
ว่าไง ว่า อะไร
มันมี cutscene โผล่ขึ้นมา
เออคุณได้เจอ cutscene สักทีสินะ
Congratulations ในที่สุดเราก็สามารถออกเดินทางไปนอกอวกาศได้
ผมออกไปก่อนแล้วเว้ย
อ้าวอ๋อคุณออกไปพร้อม cutscene เหรอ
เออ
แล้วคุณก็ไม่บอกของผมไม่มีนะ
ก็เนี่ยคุณเพิ่งมาเจอ cutscene เนี่ย ผมขึ้นแท่นปุ๊บผม cutscene มาปั๊บเลยอะ
เอาล่ะก็สำหรับการผจญภัยของ Trailmakers สองสหายการสร้าง The Series ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ผมบอกเลยว่าจิตวิญญาณของการสร้างนั้นจะยังอยู่กับพวกเขาทั้งคู่อย่างแน่นอนและติดตามกันได้เลยว่าพวกเขานั้นเนี่ยจะแอบมาสร้างอะไรเพิ่มเติมกันอีกหรือไม่และก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะบายจ้า